สามปัญหาใหญ่จากการอดนอนหรือนอนน้อยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือนะคะ ระบบการเรียนรู้และความจำนะคะ เนื่องจากว่าสมองเรานะก็เหมือนคอมพิวเตอร์เนาะก็มีการ recharge reboot reset นะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นระหว่างที่เรานอนหลับนั่นเองนะคะ ร่างกายจะเอาความรู้สิ่งที่เราเรียนรู้ในแต่ละวันรวมถึงระบบความจำประสบการณ์ต่างๆนะคะ ไปจัดเรียงจาก short term memory ไปเป็น long term memory นั้นเกิดขึ้นระหว่างการนอนนะ ถ้าเรานอนน้อยนะคะ กระบวนการนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างไม่สมบูรณ์เนาะ ข้อสองก็คือการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกายนะคะ จริงๆจะเกิดขึ้นตอนนอนนี่แหละ ก็คือเคยได้ยินไหมเรื่อง growth hormone นะถ้าเราหลับสี่ทุ่มถึงตีสองอะไรแบบนี้นะ growth hormone จะหลั่งมากที่สุดนะคะ growth hormone เนี่ยจะออกมาเพื่อที่มาซ่อมแซมระบบต่างๆของร่างกายนะคะ ถ้าเรานอนไม่พอเนี่ยการซ่อมแซมก็จะไม่สมบูรณ์นะทำให้เกิดความเสื่อมเกิดการอักเสบ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาโรคต่างๆตามมามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางสมอง โรคทางระบบภูมิคุ้มกันนะคะ หรือว่าโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆด้วยนะคะ อย่างที่สามก็คือการนอนมีผลกับความอ้วนด้วยนะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราอดนอนนะคะ ร่างกายจะมีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ มีฮอร์โมนแห่งความเครียด ซึ่งเวลามีฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ย ก็จะทำให้ฮอร์โมนในการหิวของเราเนี่ยทำงานมากขึ้น ฮอร์โมนที่บอกให้ร่างกายอิ่มเนี่ยก็ทำงานลดลงนะคะ ก็จะทำให้เรามีปัญหาในการควบคุมหรือว่าลดน้ำหนักด้วยค่ะสามข้อเสียจากการอดนอนนะคะ ก็คือมีผลกระทบต่อการเรียนรู้และความจำนะคะ เรื่องการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายเนาะ และอย่างที่สามก็คือการควบคุมน้ำหนักและการลดน้ำหนักค่ะ และนี่คือสามข้อเสียจากการอดนอนค่ะ